สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะออกมาข้างนอกก็ว่าจะไปคาเฟ่ที่กลางทุ่งนานะคะ ไปถ่ายรูปกันนะคะ แต่ก็ ไม่รู้ว่าที่ไหน ต้องถามพ่อนะคะ
เป็นสถานที่เปิดใหม่ ขับรถผ่านมาเห็น มันน่า
ก็นะคะ
นั่งหน้าเนี่ย เลยพาครอบครัวไปนั่งดู
ก็
เราจะไปดูกันว่ามันดีแค่ไหน
รอติดตามค่ะถึงแล้วนะคะ ที่ไหนคะ
ปิ่นโตนามีตาลค่ะ
สลับกล้อง ดูนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ไม่แดดด้วย เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เรามาดู สถานที่ถ่ายรูปกันดีกว่า เดินไปหาพ่อกับแม่กัน นี่นะคะ ร้านอาหาร ที่นั่งนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เลยค่ะ คนเยอะมาก อันนี้เรารอที่นั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs>
จองที่นั่ง
นั่งรับลมไงคะ
คนเยอะวันนี้
ไม่เคยเห็นนาเลยค่ะ เกิดมาก็ไม่เคยเห็น
ใช่เลยค่ะ โอ้ยนี่มันต้นอะไรกัน
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
<laughs> นี่นะคะบรรยากาศ แดดร้อน แต่เราก็จะสู้
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ทุกคนได้ที่แล้วไปนั่งกัน เดินไปนะคะว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ นี่
โอเคค่ะ จบแล้วค่ะเชิญค่ะค่ะ
ค่ะ ไปเร็ว ไปไหนกันคะ
ไปสั่งกับข้าว
ไปค่ะ ไปหาพ่อไปสั่งกับข้าวกัน ของกินเล่นแหละ อ้าวพ่อ
นี่ไงก็สั่งคั่วกลิ้งให้อยู่
ไม่กิน
กินเล่นเอาไปกินเล่นก็ได้
แล้วก็อันนี้
แกงไตปลาโอ้โหแกงไตปลานะ
แสงหายแสงหาย
เอาข้าว
ข้าวมาแล้ว
พัดลม
นี่นะคะมี ไก่ทอด หมูทอด คั่วกลิ้ง แล้วก็อะไรคะพ่อ
แกงหอย
วันนี้เรามากินข้าวที่นา
กินข้าวที่ไหนก็พูดได้เป็นยูทูบเบอร์
นี่ไงคะก็ใช่ เรามากินข้าวนา
มาแล้วนะคำแรก หอย
หิวมานานแล้ว
หิวข้าว
อ้ำ
อร่อย
ใครอยากเห็นคลิปพ่อวันกินจุบ้างคะ
พะแนง
<laughs> เป็นคอนเทนต์ กินเยอะที่สุดในบ้านแล้ว
อือหือ
ดูค่ะ เรากินข้างนาจริงๆนะ
เนี่ยนะคะ นายังไม่มีนะคะ เดือนนี้เดือนแล้ง ค่ะ กินข้าวแม่ไม่กินเหรอ
กินค่ะ
ไปกินข้าวกัน พ่อกินถ้วยที่2แล้วนะคะ ดูค่ะ บอกแล้วว่าคนนี้กินเยอะที่สุดในบ้าน ส่วนเราก็จะกินเล่นนะคะ กินไก่ตัวหนึ่งนะคะ ก็กินหมู ยาวมากเลยค่ะ
ตอนนี้ มาดูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรา สมัยก่อนเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น อาจจะไม่เคยรู้ว่า เขากำลังเตรียมดินจะปลูกข้าว
เด็กๆนะคะ ที่ไม่เคยดูนานะคะ <laughs> มาที่ปิ่นโตนามีตา
เนื่องจากสงกรานต์เราไม่ได้กลับกาฬสินธุ์นะคะ เราต้องมาหาพื้นที่ที่มันคล้ายๆกันใกล้เคียงใกล้เคียง
ก็สำหรับตาเพชรกับยาเต้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ หลานคิดถึงมากเลย <laughs>
ถ้ามีโอกาสตากับยายมาจะพามาดู
ตาบอกว่าเคยเห็นบ่อยแล้ว
เราก็รับประทานข้าวหมดแล้วนะครับ อิ่มมาก จะพักผ่อนแล้ว ขอพักผ่อนก่อนนะครับ
ดูท้องก่อนค่ะว่าอิ่มแค่ไหน
ดู
ดูท้องก่อนค่ะกระดุมจะหลุดแล้ว
กระดุมจะปีออกแล้ว เราก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกัน
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลยคำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้นมันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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  จะลืมและจะไม่ขอจำไร ใจเรามันแค่ใจจำลองจำเลยจำเป็นต้องยอม